Hello, welcome to Hear Lao Channel.
สวัสดีค่ะ สถานการณ์การเมืองหลังเลือกตั้งตอนนี้ต้องบอกว่าเข้มข้นมากๆเลยนะคะ เหมือนดูหนังการเมืองเลยฝุ่นยังตลบอยู่เลยค่ะ
ครับผม
แต่ว่าแกนนำจัดตั้งรัฐบาลอย่างพรรคภูมิใจไทยเนี่ย ดูเหมือนจะเริ่มเดินเกมเร็วแล้วนะคะ
ใช่ครับ เริ่มเห็นภาพชัดขึ้นเรื่อย
มีการประกาศตัวเลขสสในมือออกมาแล้วด้วย แต่แต่ท่ามกลางเกมที่กำลังเดินไปเนี่ยค่ะ มันมีปมหนึ่งที่น่าสนใจมาก ผุดขึ้นมาเป็นคำถามใหญ่เลย
ๆ อืม
คือทำไมพรรคกล้าธรรมที่ได้คะแนนมาเป็นอันดับ สี่ มีสสในมือตั้ง ห้าสิบแปด คน ถึงมีข่าวออกมาหนาหูเลย ว่าจะถูกกันออกจากสมการรัฐบาลชุดใหม่
ครับ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังสูตรการเมืองที่ซับซ้อนนี้กันค่ะ
ครับ นี่คือช่วงที่เรียกว่าเป็นโค้งสุดท้ายของการต่อรองที่เอ่อเข้มข้นที่สุดเลยนะครับ ทุกการขยับตัวทุกคำพูดที่ออกมาเนี่ยมีความหมายซ่อนอยู่ทั้งหมด
ค่ะ
และการตัดสินใจว่าจะดึงพรรคไหนเข้า หรือการพรรคไหนออก มันจะส่งผลต่อหน้าตาและเสถียรภาพของรัฐบาลไปอีก สี่ ปีเลยทีเดียว
อืม จริงด้วยค่ะ
วันนี้เราจะลองมาประติดประต่อข้อมูลจากทุกฝั่ง ทั้งจากแหล่งข่าว บทสัมภาษณ์ต่างๆ เพื่อดูว่าเกมนี้จริง ๆ แล้วใครกำลังคิดอะไรอยู่กันแน่
เอาละค่ะ งั้นเรามาเริ่มกางไพ่ในมือของพรรคภูมิใจไทยกันก่อนเลยดีกว่า
ครับ
ล่าสุดเนี่ยเขาประกาศว่ารวบรวมเสียงได้แล้ว ประมาณ สองร้อยแปดสิบเอ็ด เสียงค่ะ
สองร้อยแปดสิบเอ็ด เสียง
ใช่ค่ะ ก็มาจากพรรคตัวเองเป็นหลักเลย หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เสียง แล้วก็ไปดึงพรรคเพื่อไทยที่มี เจ็ดสิบสี่ เสียงมารวม
อืมอืม
แล้วก็บวกกับพรรคพลังประชารัฐแล้วก็พรรคเล็ก ๆ อีกกลุ่มหนึ่ง
ครับผม
สองร้อยแปดสิบเอ็ด เสียงนี่คือเกินกึ่งหนึ่งของสภาไปแบบสบายๆแล้วนะคะ
เกินมาเยอะเลยครับ
จัดตั้งรัฐบาลได้แน่นอน
ใช่ครับ ตัวเลข สองร้อยแปดสิบเอ็ด เสียงนี่สำคัญมาก มันทำให้พรรคภูมิใจไทยอยู่ในสถานะที่เรียกว่ากุมความได้เปรียบในการเจรจาอย่างสมบูรณ์
ค่ะ
แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่าตัวเลขคือ คือวิธีที่เขาได้ตัวเลขนี้มา
อ๋อ
สังเกตไหมครับว่าเขาใช้วิธีเชิญพรรคเล็ก ๆ มาเจรจาโดยตรงที่ทำการพรรคเลย
ใช่ค่ะ เห็นในข่าวอยู่
นี่เป็นการส่งสัญญาณที่ทรงพลังมากโดยทางการเมือง
ทรงพลังยังไงเหรอคะ การเชิญมาคุยที่พรรคมันต่างจากการคุยข้างนอกยังไง
คือมันเป็นการแสดงให้เห็นว่าศูนย์กลางอำนาจอยู่ที่นี่
อ๋อ
และที่สำคัญกว่านั้นนะครับ คือเป็นการส่งสารไปถึงกลุ่มการเมืองอื่น โดยเฉพาะกลุ่มของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
ค่ะ
ว่าตอนนี้เนี่ยพรรคภูมิใจไทยสามารถดิวตรงกับพรรคเล็ก ๆ ได้แล้ว ไม่จำเป็นต้องผ่านใครเป็นตัวกลางอีกต่อไป
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
มันคือการรวบอำนาจการต่อรองทั้งหมดมาไว้ที่ตัวเอง ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่เอ่อเฉียบขาดมากในช่วงเวลานี้
เป็นการตัดตัวกลางออกไปเลย แสดงว่าตอนนี้พรรคเล็ก ๆ ก็ต้องวิ่งเข้าหาภูมิใจไทยโดยตรง
ถูกต้องครับ
แต่พอมี สองร้อยแปดสิบเอ็ด เสียงที่มั่นคงอยู่ในมือแล้วนี่แหละค่ะ ที่ทำให้คำถามเรื่องพรรคกล้าธรรมมันดังขึ้นมา
ครับ
เพราะตามปกติแล้วการมีเสียงสสอีก ห้าสิบแปด คนของพรรคกล้าธรรมมาเพิ่มเนี่ยก็น่าจะทำให้รัฐบาลมีเสถียรภาพมากขึ้นไปอีกใช่ไหมคะทำไมถึงมีข่าวว่าจะไม่เอาล่ะคะ
นั่นคือปมที่ซับซ้อนที่สุดในตอนนี้เลยครับ จากข้อมูลตามหน้าสื่อเนี่ยสิ่งที่เป็นเหมือนคำขาดที่พรรคภูมิใจไทยยื่นไปให้พรรคกล้าธรรมพิจารณา
ค่ะ
คือการขอโควต้ากระทรวงสำคัญคืนสองกระทรวง
สองกระทรวงเลยเหรอคะ
ครับ คือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
โอ้โห นี่คือยื่นคำขาดกันเลยเหรอคะ ขอคืนกระทรวงเกรด A สองกระทรวงรวด แล้วเขาให้เหตุผลว่าอะไรคะ
เหตุผลที่ให้มาก็ฟังดูดีมีหลักการนะครับ
ค่ะ
คือเขาบอกว่าต้องการให้เทคโนแครตมืออาชีพอย่างคุณศุภจีสุธรรมพันธ์เข้ามาคุมภาพรวมเศรษฐกิจของประเทศทั้งหมด
อ๋อ
ตั้งแต่ต้นน้ำอย่างภาคการเกษตร ไปจนถึงปลายน้ำอย่างการท่องเที่ยวและการส่งออก เพื่อให้มันเชื่อมโยงกันอย่างเป็นระบบ
พูดง่ายๆก็คือ ถ้าอยากจะร่วมรัฐบาลต่อ ก็ต้องยอมสละสองกระทรวงนี้
ใช่ครับ ถ้าไม่ยอมก็พร้อมจะปล่อยให้ไปเป็นฝ่ายค้าน
แต่แต่ดิฉันไปเจออีกประเด็นหนึ่งมาค่ะ ที่น่าตกใจกว่าเรื่องกระทรวงอีก
ครับ
ไม่มีแค่ความขัดแย้งในระดับผู้บริหารพรรคแต่มันมีความขัดแย้งกันในระดับพื้นที่ด้วย
อืม
ได้ยินมาว่าสสของภูมิใจไทยเองนี่แหละค่ะ ที่อึดอัดใจมาก
ครับผม
เพราะตอนเลือกตั้งพรรคกล้าธรรมส่งผู้สมัครลงแข่งในเขตที่เป็นฐานเสียงทับซ้อนกันเยอะมาก ทั้งสุพรรณบุรี นครศรีธรรมราช พัทลุง สุราษฎร์ธานี
ครับ
ถึงขนาดมีคนพูดในที่ประชุมสสภูมิใจไทยเลยว่า อึดอัดใจที่จะร่วมรัฐบาลกับพรรคสีเขียว
โอ้โห
นี่มันรอยร้าวระดับพื้นที่เลยนะคะ
ประเด็นนี้สำคัญมากครับ มันชี้ให้เราเห็นว่าปัญหามันมีสองระดับซ้อนกันอยู่
ค่ะ
ระดับบนคือสงครามการเจรจาต่อรองเรื่องกระทรวงเกรด A ซึ่งเป็นเรื่องของอำนาจและผลประโยชน์
อืม
แต่ระดับล่างคือสงครามจิตวิทยา และความไม่ไว้วางใจกันระหว่างสสในพื้นที่ ซึ่งบางครั้งแผลแบบนี้มันลึกและรักษายากกว่าเรื่องตำแหน่งเสียอีกนะครับ
จริงค่ะ เรื่องคนนี่มันคุยกันยาก
การอ้างเรื่องเทคโนแครตจึงอาจจะเป็นแค่เหตุผลสวยๆที่ยกขึ้นมาบังหน้า
อ๋อ
แต่เหตุผลที่แท้จริงเบื้องหลังคือความต้องการควบคุมกระทรวงสำคัญไว้ในมือ แล้วก็ขณะเดียวกันก็เป็นการแก้เกมความขัดแย้งเรื่องพื้นที่ทับซ้อนไปด้วยในตัว
แล้วฝั่งพรรคกล้าธรรมว่ายังไงบ้างคะ โดนยื่นคำขาดมาแบบนี้ มีท่าทีตอบโต้อะไรที่ชัดเจนไหมคะ
ท่าทีของฝั่งกล้าธรรมก็น่าสนใจไม่แพ้กันครับ จากบทสัมภาษณ์ที่ออกมาเนี่ยจะมีคำพูดในทำนองว่า การเป็นนักการเมือง คุณจะไปยึดกระทรวงนั้นกระทรวงนี้มันไม่ใช่
ค่ะ
หรือเรื่องการจัดสรรตำแหน่งมันอยู่ที่พรรคแกนนำ
อืม
ซึ่งเป็นการแสดงท่าทีที่ดูเหมือนพร้อมจะเจรจา ไม่ได้ยึดติดกับตำแหน่งเดิม
ฟังดูเหมือนยอมถอยนะคะ
ในทางการเมืองเราเรียกว่าการสงวนท่าทีครับ
สงวนท่าที
คือการพูดแบบนี้เป็นการลดแรงกดดันที่ถาโถมเข้ามา แล้วก็แสดงภาพลักษณ์ให้สังคมเห็นว่าพรรคมีความยืดหยุ่น พร้อมพูดคุย
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นการโยนความรับผิดชอบทั้งหมดกลับไปให้พรรคภูมิใจไทยเต็ม
อ๋อ พูดง่ายๆก็คือโยนเผือกร้อนกลับไปให้ภูมิใจไทยสินะคะ
ใช่เลยครับ
ว่าถ้าจะไม่เอาก็ต้องเป็นฝ่ายบอกเลิกเอง กล้าธรรมจะไม่เป็นฝ่ายเดินออกจากวงก่อน
ถูกต้องครับ แล้วพอถูกถามเรื่องว่า ถ้าต้องไปเป็นฝ่ายค้านล่ะ จะว่ายังไง
ค่ะ
คำตอบก็คือไม่ติดขัด พร้อมทำงานตรวจสอบรัฐบาล บอกว่าเป็นอะไรก็ขอให้เป็นให้ดี
อืม
แต่ประโยคเด็ดที่ยืนยันสถานการณ์ได้ดีที่สุดคือ ตอนที่นักข่าวถามว่าได้เตรียมข้อเสนออะไรไปยื่นให้ภูมิใจไทยหรือยัง
ค่ะ แล้วเขาตอบว่าไงคะ
คำตอบคือ ยังไม่เคยคุยอะไรกันเลย และจะมีข้อเสนออะไร
โอ้โห
ประโยคนี้ชัดเจนมากว่าการเจรจาอย่างเป็นทางการยังไม่เกิดขึ้นจริง ซึ่งซึ่งมันผิดวิสัยของพรรคใหญ่อันดับสี่มาก
การที่ยังไม่มีการพูดคุยกันเลยนี่แหละค่ะที่น่าสงสัยมาก
ครับ
แสดงว่าข่าวลือที่ว่าภูมิใจไทยกำลังมองหาทางเลือกอื่นอาจจะมีมูลความจริงก็ได้
เป็นไปได้สูงครับ
ซึ่งพอไปดูตัวเลือกอื่นมันก็เลยมีทฤษฎีหนึ่งโผล่ขึ้นมาค่ะว่า เรื่องทั้งหมดนี้อาจจะเป็นเกมที่ใหญ่กว่าที่เราคิด
ครับ
นั่นก็คือการเปิดทางให้พรรคประชาธิปัตย์
ตามอง ถ้าสมการรัฐบาลนี้ไม่มีพรรคกล้าธรรม ภูมิใจไทยก็ยังมีไพ่สำรองอยู่ในมือ
ก็คือประชาธิปัตย์
ครับพรรคประชาธิปัตย์ที่มีสสยี่สิบสอง เสียง และไพ่ใบนี้ก็มาพร้อมกับเงื่อนไขที่ประชาธิปัตย์ประกาศชัดมาตลอด
เงื่อนไขอะไรคะ
จะไม่ขอร่วมรัฐบาลเด็ดขาดถ้าหากมีพรรคกล้าธรรมอยู่ในนั้น
แต่เดี๋ยวนะคะ ถ้าตัดกล้าธรรมที่มี ห้าสิบแปด เสียงออกไป แล้วได้ประชาธิปัตย์ที่มี ยี่สิบสอง เสียงเข้ามาแทน
ครับ
เสียงมันหายไปตั้ง สามสิบหก เสียงเลยนะคะ ทำไมถึงจะคุ้มล่ะคะ รัฐบาลจะไม่อ่อนแอลงเหรอคะ
นั่นเป็นคำถามที่ดีมากครับ ถ้ามองแค่ตัวเลขแน่นอนว่าเสียงหายไปเยอะ
ค่ะ
แต่ในเกมการเมืองบางครั้ง คุณภาพของพันธมิตรก็สำคัญกว่าปริมาณ
อืม
ภูมิใจไทยอาจจะคำนวณแล้วว่า การดึงประชาธิปัตย์เข้ามา แม้จะได้เสียงน้อยกว่า แต่ก็ได้พันธมิตรที่อาจจะทำงานได้ง่ายกว่า
อ๋อ
และที่สำคัญที่สุดคือ ไม่มีปัญหาฐานเสียงทับซ้อนในพื้นที่ภาคใต้ เหมือนที่มีจากพรรคกล้าธรรม
เออ แก้ปมขัดแย้งในพื้นที่ไปเลย
ใช่ครับ การตัดกล้าธรรมออกไปจึงอาจไม่ใช่แค่การเสีย ห้าสิบแปด เสียง แต่เป็นการแก้ปัญหาเรื้อรัง และเปิดประตูรับพันธมิตรใหม่ที่สบายใจกว่าเข้ามาแทน
อืม
นี่อาจเป็นการแลกเปลี่ยนที่พวกเขามองว่าคุ้มค่าในระยะยาว
ฟังดูซับซ้อนจริงๆค่ะ เหมือนเล่นหมากรุกหลายกระดานพร้อมกันเลย
ครับผม
ทีนี้พอเราฟังข่าวลือมาทั้งหมด ลองกลับมาดูท่าทีที่เป็นทางการของพรรคภูมิใจไทยบ้าง
ครับ
เขาก็ยังไม่ได้ปิดประตูใส่พรรคกล้าธรรมซะทีเดียวนะคะ
ยังครับ
คำแถลงล่าสุดก็ยังบอกว่ามีเจตนาจะพูดคุยกับทุกพรรค
อืม
แล้วก็ย้ำว่าที่ยังไม่ได้คุยกับกล้าธรรมหรือประชาธิปัตย์ก็เพราะยังไม่มีการประสานงานเข้ามา ซึ่งก็แน่นอนค่ะว่าเป็นการตอบแบบเปิดกว้างตามสไตล์นักการเมือง
ครับ เราต้องแยกให้ออกระหว่างข่าวที่ถูกปล่อยออกมากับคำแถลงอย่างเป็นทางการ
ค่ะ
เพราะทั้งสองอย่างนี้เป็นเครื่องมือทางการเมืองทั้งคู่
อ๋อ
ข่าวเรื่องการยื่นคำขาดขอคืนกระทรวงอาจจะเป็นการโยนหินถามทางของภูมิใจไทย
เพื่อดูท่าทีเหรอคะ
ใช่ครับ เพื่อดูปฏิกิริยาของพรรคกล้าธรรม แล้วก็เพื่อเช็คกระแสสังคมไปในตัว ว่าทั้งทำแบบนี้จริง ๆ สังคมจะยอมรับได้ไหม
ก็คือเรียกได้ว่าภูมิใจไทยกำลังเล่นเกมยาวอยู่ใช่ไหมคะ
น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ
รอให้ฝุ่นจางก่อน รอให้กกตเคาะตัวเลขสสที่แน่นอน แล้วค่อยตัดสินใจครั้งสุดท้ายว่าจะเลือกสูตรไหนที่เจ็บตัวน้อยที่สุด
ถูกต้องที่สุดครับ ปัจจัยเรื่องการรับรองผลของกกตคือตัวแปรสุดท้ายที่สำคัญมาก
ค่ะ
เพราะถ้าเกิดมีสสของพรรคไหนถูกใบเหลืองใบแดง หรือเอ่อถูกตัดสิทธิ์ขึ้นมาแม้แต่คนเดียว
อืม
ตัวเลขสมการทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้ อาจจะต้องถูกโยนทิ้ง แล้วคำนวณใหม่ทั้งหมดเลยก็ได้
อ๋อ เข้าใจแล้ว
การที่ภูมิใจไทยยังไม่ฟันธงอะไรลงไปอย่างชัดเจนในตอนนี้ ก็ถือเป็นการบริหารความเสี่ยงอย่างหนึ่ง
ค่ะ
รอให้ทุกอย่างนิ่งที่สุด แล้วค่อยเลือกไพ่ใบที่ดีที่สุดในมือตอนนั้น
ถ้าให้สรุปภาพรวมทั้งหมดในตอนนี้ก็ต้องบอกว่าพรรคภูมิใจไทยอยู่ในสถานะคนคุมเกมอย่างแท้จริงเลยนะคะ
กลุ่มไพ่เหนือกว่าทุกพรรคครับ
การตัดสินใจว่าจะเอาพรรคกล้าธรรมไปด้วยหรือไม่ มันคือการชั่งน้ำหนักที่ซับซ้อนมาก
ครับ
ระหว่างจำนวนสส ห้าสิบแปด เสียง ที่จะทำให้รัฐบาลแข็งแกร่งขึ้น กับการได้กระทรวงเศรษฐกิจสำคัญกลับมาบริหารเอง
อืม
แล้วยังต้องคิดถึงความสัมพันธ์กับพรรคประชาธิปัตย์ที่รอเป็นตัวเลือกสำรองอยู่อีก เป็นโจทย์ที่ยากจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ และและอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันต่อแบบนี้ครับว่า
ค่ะ
ในเกมการจัดตั้งรัฐบาลที่เราเห็นการต่อรองผลประโยชน์และตำแหน่งกันอย่างเข้มข้นขนาดนี้
ค่ะ
สุดท้ายแล้ว นโยบายที่แต่ละพรรคเคยหาเสียงไว้กับประชาชนอย่างสวยหรู มันจะถูกหยิบมาพิจารณาเป็นลำดับความสำคัญที่เท่าไหร่
อืม น่าคิดมากค่ะ
แล้วหน้าตาของรัฐบาลที่ออกมาจะเป็นภาพสะท้อนเจตนำนงของประชาชนที่ไปลงคะแนนเสียง หรือจะเป็นแค่ภาพสะท้อนผลลัพธ์ของการต่อรองอำนาจในห้องเจรจาลับๆเท่านั้น
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่พวกเราคงต้องจับตาดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดครับ
Thank you for watching. Please like, share, and subscribe.